สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง okusan pakped เบ็ดเตล็ด Life in Japan สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลย คืออ๊คมีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาผมร่วง ผมน้อย ผมบาง มาบอกต่อกันค่ะจากคลิปก่อนนะคะ น่าจะประมาณสัก1ปีที่แล้วที่อ๊คเคยทำคลิปเกี่ยวกับผมร่วงและการดูแลหนังศีรษะในช่วงผมร่วงไปนะคะ ก็มีคนหลังไมค์เข้ามาถามกันเยอะพอสมควรเลยว่ามีผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นดีๆเด็ดๆอะไรแนะนำไหม ที่จะช่วยในเรื่องของการหยุดผมร่วงเร่งผมใหม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอ๊คยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อ๊คก็เลยทำได้แค่แนะนำในเรื่องของการให้ดูแลความสะอาดของหนังศีรษะและเส้นผมรวมทั้งเป่าผมให้แห้งหลังสระนะคะ ก็ทำได้แค่นั้นเนาะแต่วันนี้นะคะอ๊คเจอแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ปัญหานี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ปัญหาผมน้อยผมบางผมร่วง แม้คนที่ผมยังไม่ร่วงก็สามารถใช้ได้ค่ะ ขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะ ก็ปัจจุบันอ๊คคลอดลูกก็เข้าเดือนที่4แล้ว ซึ่งแม่ๆทุกคนจะรู้กันดีนะคะ ว่าหลังคลอดลูกประมาณสักเดือนที่3ถึงเดือนที่4เนี่ยเราจะต้องประสบกับปัญหาผมร่วง ซึ่งผมจะร่วงมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนของแต่ละคนนะคะ แต่มันร่วงแน่ๆค่ะ ซึ่งอ๊คเองนะคะ ปัจจุบันก็ประสบกับปัญหานี้อยู่ คือก่อนที่ผมจะร่วงเนี่ยก็เริ่มมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ปัญหาผมร่วงนะคะ เพราะว่าตัวอ๊คเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะประสบกับปัญหาผมร่วงที่รุนแรงมากน้อยแค่ไหนเนาะก็เลยเริ่มมองหาไว้ก่อนเลย ซึ่งการมองหาผลิตภัณฑ์ในรอบนี้นะคะ ก็จะต้องพิถีพิถันมากกว่าครั้งก่อนๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการให้นมลูกด้วยนะคะ ฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาใช้ครั้งนี้จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมี ไม่มีกลิ่นฉุน แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ และที่สำคัญก็คือผลลัพธ์จะต้องดีด้วย เงื่อนไขเยอะมากใช่ไหมคะ แต่ว่ายังโชคดีนะคะ ที่อ๊คเจอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์นะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง Newmo เอสเซนส์ปลูกผมค่ะ คือพอใช้คำว่า เอสเซนส์ ปลูกผมเนอะ บางคนอาจจะคิดว่าจะต้องรอให้ผมร่วงก่อน ผมน้อยก่อนถึงค่อยมองหาผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องรอให้ปัญหามันไปไกลขนาดนั้นก็ได้เนอะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เขาทำหน้าที่บำรุงหนังศีรษะและเส้นผม ลดและป้องกันผมหลุดร่วง แถมยังกระตุ้นการสร้างผมใหม่และเสริมความแข็งแรงให้ผมอีกด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะ คนที่ยังไม่มีปัญหาผมร่วงก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ค่ะ เพราะในเอเซนส์ตัวนี้นะคะ เขามีสารอาหารที่จะช่วยบำรุงและชะลอการเสื่อมสภาพของเส้นผมนั่นเอง คุณสมบัติแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ตัวไหนบริษัทไหนก็สามารถกล่าวอ้างได้ ทำไมจะต้องเป็น Newmo เอสเซนส์ ปลูกผมตัวนี้ด้วยโอ๊คก็ไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาดังนี้หนึ่งเลยนะตัว Newmo เนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือกว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเลยนั่นก็คือผลิตในประเทศญี่ปุ่นเป็น Made in Japan ล้วนๆเลยนะคะโดยบริษัท Pharma Food International คือบริษัทนี้นะคะเขาทำหน้าที่วิจัยและผลิต Functional Food หรือวัตถุดิบอาหารเพื่อส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนั่นเอง อีกทั้งนะคะยังเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของการศึกษาและค้นคว้าวิจัยไข่ไก่ที่แรกของโลกเอาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมทำไมต้องศึกษาไข่ไก่คือเขามีความคิดอย่างนี้ค่ะว่าไข่1ใบเนาะใช้เวลาฟักนะคะเพียงแค่21วันแต่สามารถให้กำเนิดลูกเจี๊ยบที่มีขนปุกปุยขึ้นมาได้เลยทันทีเอ๊ะทำไมไข่ที่ใช้เวลาแค่21วันแต่สามารถกำเนิดสิ่งมีชีวิตที่มีขนฟูฟูปุยปุยได้ความน่าพิศวงตรงนี้ทำให้บริษัทเริ่มศึกษาและวิจัยไข่ไก่จนได้ออกมาเป็นส่วนผสมที่ช่วยปกป้องและบำรุงหนังศีรษะที่ชื่อว่า HGP ซึ่งสารตัวนี้นะคะเป็นสารประกอบเฉพาะของ Newmo เท่านั้น HGP นะคะจะเข้าไปช่วยส่งเสริมการเพิ่มจำนวนของเซลล์เส้นผม ช่วยเพิ่มการผลิต growth factor ที่คล้ายกับอินซูลินจึงทำให้เซลล์เส้นผมเติบโตขึ้นได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการผลิต VEGF ซึ่งเป็นโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างหลอดเลือด เข้าไปช่วยปรับปรุงระบบการไหลเวียนของโลหิตในรากผมทำให้รากผมได้รับสารอาหารเต็มที่และเติบโตได้แข็งแรงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะข้อมูลดูค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงเนาะแต่ว่าข้อมูลแน่นๆแบบนี้ละค่ะที่ทำให้มั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ สรุปอีกทีนะคะว่าง่ายๆ เจ้าสาร HGP เนี่ยมีหน้าที่เข้าไปเพิ่มจำนวนเซลล์ที่เป็นพื้นฐานของเส้นผม และช่วยเร่งการเติบโตของเส้นผมนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเองนะคะ เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะหลังจากที่ผมมันร่วงไปแล้วนะคะ ตอนที่ร่วงแรกๆเนี่ยก็ใจหายอยู่เหมือนกันเนาะมันไม่เคยร่วงเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ นี่ก็คือว่าหลังจากคลอดเนี่ยไปตัดผมสั้นมาแล้วนะคะ รอบนึงผมก็ยังร่วงอยู่ร่วงแบบร่วงทุกวันร่วงบนพื้นด้วยในท่อด้วยคือเห็นแล้วก็ค่อนข้างใจหายเหมือนกันเนาะแต่หลังจากที่มาใช้นะคะ เจ้าตัว เอเซนส์ นิวโม เอเซนส์ปลูกผมตัวนี้ใช้ร่วมกับแชมพูนะคะอกใช้2ตัวเนาะก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผมมันร่วงน้อยลงมากๆนะคะ สามารถเปรียบเทียบได้เลย ที่ชอบมากๆเลยก็คือทั้งเอเซนส์และตัวแชมพูเนี่ยไม่มีกลิ่นน้ำหอม แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุน แถมไม่เหนียวเหนอะหนะใช้แล้วหนังศีรษะไม่คันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหนังศีรษะสะอาดมากๆ คือส่วนตัวชอบในเรื่องของการดูแลหนังศีรษะเป็นพิเศษอยู่แล้วเนาะคือมีความรู้สึกว่าถ้าหนังศีรษะเราเนี่ยสะอาดแล้วก็แข็งแรงมันจะสามารถทำหน้าที่ยึดเส้นผมของเราให้อยู่บนหนังศีรษะของเราได้นานขึ้นนั่นเองสำหรับวิธีใช้นะคะ ก็ง่ายมากๆแชมพูก็สระเลยนะคะ ตามปกติ คือถ้าใครใช้ครีมนวดก็ใช้ครีมนวดหลังสระตัวนี้ได้ แต่ว่าอ๊คเป็นคนที่ไม่ใช้ครีมนวดอยู่แล้วนะคะ ก็สระตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ หลังจากที่สระแล้วเราเช็ดผมให้หมาดนะคะ แล้วเราก็ฉีดผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้ลงไปที่หนังศีรษะนะ เน้นนะคะว่าเราฉีดไปที่หนังศีรษะเนาะ เพราะเราจะแก้ปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ เราไม่ได้จะบำรุงเส้นผมสวยงาม ฉะนั้นฉีดไปที่หนังศีรษะก็คือแหวกผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดลงไปเลยนะคะ หลังจากที่ฉีดจนทั่วแล้วเนี่ย ก็ใช้มือนะคะ นวดหนังศีรษะเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ให้เลือดเนี่ยมันเข้าไปหล่อเลี้ยงเส้นผมได้ดีขึ้นเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยเป่าผมให้แห้งหรือว่าเซ็ตผมได้เลยตามต้องการนะคะ มาถึงตอนสุดท้ายของคลิปแล้วค่ะ นั่นก็คือจะหาซื้อได้ที่ไหนนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Newmo ทั้งเอเซนส์แล้วก็แชมพูสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ เข้าไป search ใน Google ได้เลยนะคะคำว่า Newmo เป็นตัวคาตาคานะเนาะก็จะเด้งขึ้นมาหลายเว็บเลยค่ะ ก็แล้วแต่จะเลือกซื้อเลยเนาะไม่ว่าจะใน Amazon Yahoo หรือว่า Rakuten นะคะ สามารถหาซื้อได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ามีตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นในไทย นั่นก็คือร้าน Asian Bridge นะคะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปฝากใครหิ้ว ไม่ต้องกลัวของปลอมนะคะ ซื้อจากที่นี่ได้ของแท้แน่นอน แถมราคานะคะยังไม่แตกต่างจากซื้อเองที่ญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งซื้อจากร้าน Asian Bridge เท่านั้นนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรสามารถทักแชทแอดมินนะคะของร้านได้เลยนะคะ ให้บริการดีมากๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย